อ่ะคราวนี้เราก็จะมาหา เอนทาลปีบ้างจากสมการนี้ เอนทาลปีเพื่อความรวดเร็ว เราก็มาทบทวน ตัวนี้ก็จะอยู่ใน e-learning อ่ะเราเข้ามาก็อยู่ใน e-learning อาจารย์ก็จะสร้างสร้างลิงก์ไว้แล้ว learning ก็คือตรงตรงนี้ อาจารย์ทำในส่วนตรงนี้ ตัวนี้ก็บอกว่านักศึกษาสามารถหา เอนทาลปีได้จากได้จากอินได้จากอินเทอร์เน็ต ว่า เอนทาลปีมันมันเท่าไหร่ ก็สอบ สอบสอบ final เนี่ยมันก็จะมีอยู่ ห้าหกข้ออะไรอย่างนี้ก็แต่ละข้อก็ต้องได้เปิดแต่ก็ต้องได้หา เอนทาลปีแน่นอน เอนทาลปีแบบสี่ถึงห้าครั้งอะไรเงี้ยทั้งหมดก็จะเราเราก็หา เอ็น พี ก็ประมาณสามสิบ สามสิบครั้ง ถ้าเกิดเราไม่มี ไม่มีคอมพิวเตอร์หาอาจารย์ก็นึกไม่ออกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์เองก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อ่าวิธีแรก วิธีแรก อ่านักศึกษาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ชื่อ CoolPack อาจารย์ก็สร้างลิงก์มาให้แล้ว สร้างลิงก์แล้วก็เข้าไปในเข้าไปใน e-learning แล้วก็กด ตามลิงก์ ตอนนั้นกดตามลิงก์ไปมันก็จะเป็นหน้าเว็บเพจของ
แล้วตกลง
เป็นหน้าเว็บเพจของมหาวิทยาลัยเดนมาร์กที่เขาทำซอฟต์แวร์ชื่อ
นี่หัวข้อ
CoolPack
นี่หัวข้ออื่นเหรอ
ซอฟต์แวร์ชื่อ CoolPack เราก็ไปดาวน์โหลดไอ้ตัวนี้ขึ้นมา อ่าเราก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้ขึ้นมาซอฟต์แวร์ CoolPack มาใช้ อ่าสมมุติว่าเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดขึ้นมา คราวนี้เราจะมาหา เอนทาลปี อ่าเราก็มาคลิกตรงนี้ refrigeration utility อ่าคลิก อ่าตัวนี้ ตรงนี้ ก็คือว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เป็นการที่เราเปิดกราฟกราฟ ที เอส diagram อ่า ที เอส diagram ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเราจะคำนวณค่าที่ ที่ exact มันออกมาว่าค่าที่มัน exact มันเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราอยากรู้ค่าที่มันถูกต้องแน่นอน แต่เนื่องจากเราต้องเราจะหาประมาณสามสิบค่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ work เราก็ต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นการประมาณเอา งั้นเราก็ลองใช้ตัวนี้บ้างเราก็คลิกตัวนี้ขึ้นมา เราก็กดตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ที เอส diagram หาตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเป็นจะเป็นจะเป็น ที เอส diagram อ่าอันนี้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ capture วิดีโอหน้าที่กำลังอธิบายตัวตัวนี้ไว้ แล้วก็ก็เข้าไปที่ e-learning ก็ได้ แล้วก็เข้าไปดู ทบทวนก็ได้ อย่างอย่างตัวนี้จะเป็น P พี เอช diagram เราไม่ใช้ เราใช้พวก refric พวกคำนวณระบบเครื่องทำความเย็น
E-learning อยู่ E-learning เหรออาจารย์
อ่า e-learning
อาจารย์เข้ายังไงครับผมพยายามเข้าตั้งนานอาจารย์เข้าไม่ได้
ก็มัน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 ต้องมีมันต้องมี user กับกับ password ก่อน เราเข้าไปที่เว็บ เอ็ม ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
มันอยู่ตรงไหนอะครับมันอยู่ตรงผมหาในคณะมันก็ไม่เจอครับบางคนอาจารย์เขามันมีแต่ของอาจารย์ชนันกับ อาจารย์อะไรผอสออะไรผู้หญิงอะครับ ของของคณะเราอะมีแค่สองคนเอง ที่เขาทำ e-learning ไว้อะครับแบบไปเรียนรู้อะ
แล้วก็
มีแค่สองคน
อ่า ลองเข้าไปใหม่ก็ได้ก็ M M D
อ่าลองเข้าให้ดูหน่อย
อ่ามันก็จะขึ้นมาหน้านี้ อ่ามันก็จะขึ้นมาหน้านี้ อ่าหน้านี้ เสร็จแล้วทางด้านขวามือ ด้านขวามือเนี่ยมันก็จะมี username กับ password อยู่ตรงนี้ เราก็ต้องป้อนป้อนตรงนี้ก่อนอ่ะคือคือมันจะมีทุกคนอยู่แล้วแต่
แล้ว
แต่ถ้าเกิดใครใครเข้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องไป ถามฝ่ายทะเบียนดู
อ๋อต้องไปต้องไปถามฝ่ายทะเบียนเลย
อ่าก็คือว่าทุกคนหรือว่าหรือว่าใช้ของใช้ใช้ของเพื่อนก็ได้นะใช้ของเพื่อนก็ได้ถ้าเกิดใครสามารถเข้าได้
ครับ
อ่ะเข้าระบบมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้หน้าตามีคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมแล้วก็มาคณะครุศาสตร์แล้วก็มา สาขาเทคโนโลยีเครื่องกล ตรงนี้ อ่าก็จะเป็นวิชาของอาจารย์ก็จะเป็นเครื่องกำเนิดไอน้ำก็จะเป็นตัวนี้
ต้อง login ก่อน ครับครับ
แล้วก็
ผมก็ว่าหาไม่เจอ
เนี่ยก็ มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่มันจะมีลิงก์ลิงก์ไอ้ตัวนี้อยู่
ผมนึกว่าใช้รหัสนักศึกษา login เข้าไปก่อนแล้วก็ไม่เปลี่ยน
อ่าแล้วก็ เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาเปิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ไปเลือก stream อ่า water อ่ะนี่เราก็เลือก water ก็คือว่าเราจะเปิด ที เอส diagram ของน้ำ อ่ะถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า อ่า ที่หนึ่งบาร์หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส เอนทาลปี เท่าไหร่อ่ะเราก็ หมุนตัวนี้ไปเราก็ดูข้างล่างตัวนี้ดูดูข้างล่าง ไปที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส หนึ่งบาร์ มันน่าจะประมาณประมาณแถวๆนี้ มันน่าจะประมาณตรงตรงแถวๆจุดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ประมาณ หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสความดันประมาณหนึ่งบาร์นะก็ เอนทาลปี ก็เท่านี้เราก็เอา เอนทาลปี ตัวนี้ไปใช้เลยอันนี้เป็นค่าประมาณประมาณเฉยๆเราก็เอาไปใช้ในข้อสอบได้เราก็หาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ แบบนี้เจอ ตัวนี้ หน่วยเซตไว้แล้วหน่วยเซตไว้ที่มันจะมี option ให้ให้เราไปดูว่าหน่วยเซตเป็น องศาเซลเซียสความดันเป็นบาร์ เอนทาลปี ก็ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือ เราสามารถหาจาก saturation table saturation table ได้เราก็ดูที่ ของน้ำ max min เราก็กำหนดให้เป็น อันนี้มันเป็นมันเป็น saturation table เราหาไอน้ำอิ่มตัวหรือว่าเป็นของเหลวอิ่มตัว เพราะมีตัวหนึ่ง ปิดตัวนี้ไปก่อน ถ้าเกิดเราจะหา exact เลยเนี่ย ค่าที่มันถูกต้องมาเราก็ต้องต้องไปตัวนี้ แต่ว่ามันมันจะค่อนข้างช้า นะแต่แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้ แต่แต่ทำข้อสอบเนี่ยนายคิดว่าอย่างนี้ดีกว่า ก็ได้ เอนทาลปี ปุ๊บปรับเลย แต่ว่าตัวนี้มันต้องรู้ว่า phase มันเป็น phase อะไร อย่าง อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ย แบบเนี้ยมัน phase phase อะไร เมื่อเราคลิกลงไปมันก็จะเป็น หน้าตานี้ขึ้นมา หน้าตานี้ขึ้นมาก็ ทางด้านทางด้านซ้ายมือ ตัวนี้ก็จะเป็นก๊าซ เราอยากจะรู้ เอนทาลปี ของก๊าซ เราก็ต้องรู้ อุณหภูมิกับความดันนะ หรือว่าเราจะอยากรู้ค่า entropy อุณหภูมิความดัน หรือว่า เอนทาลปี ที่อยู่ในรูปของ อุณหภูมิ แล้วก็ปริมาตรจำเพาะ เราอยากจะรู้ความดันก็ได้ แต่ว่าเราต้องรู้ค่าอุณหภูมิ แล้วปริมาตรจำเพาะอะไรแบบนี้ เราเราต้องรู้สถานะว่ามันมันเป็นก๊าซหรือว่ามันเป็น saturated gas ก๊าซอิ่มตัว หรือว่าเป็น saturated liquid หรือว่าหรือว่าเป็นของเหลวอิ่มตัว อ่าสมมุติว่าเรารู้ว่ามันเป็นก๊าซก็คือว่า อ่าให้อุณหภูมิให้ความดันสองบาร์ให้ความดัน หนึ่งบาร์ อุณหภูมิบรรยากาศความดันบรรยากาศ เวลาน้ำน้ำเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ร้อยองศา
หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส นะก็เป็นร้อยยี่สิบก็จะเป็น superheat นะเราก็รู้ว่าเป็น superheat รู้ว่าเป็นก๊าซเราก็กดค่าหาค่า เอนทาลปี เราก็จะได้มาสี่ห้าเก้า ค่า เอนทาลปี อ่าตัวนี้ ก็จะอันนี้เป็นค่าที่ถูกต้องแม่นยำมากสุดใช้ซอใช้ซอฟต์แวร์ เมื่อเรารู้อุณหภูมิกับ กับกับความดัน อ่าเราเราก็ เราก็ใช้ลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองมาเล่นดูก็จะเร็วก็จะสะดวก ในอีกวิธีหนึ่งนะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ค่าแม่นยำเนี่ย เราก็จะไปอีกลิงก์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหน้าของอินเทอร์เน็ต เราก็เลือกน้ำอุณหความอุณหภูมิเป็นเซลเซียสความดันเป็นบาร์ ความหนาแน่นเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พลังงานเป็น พลังงานคือว่าเป็นพวกพลังงานภายใน N เอนทาลปีอะไรเงี้ยกิโลจูลต่อกิโลกรัม ส่วนค่าสามค่านี้ไม่ไม่ใช้ เราก็เลือกเป็น เอ่อ thermal property กันแล้วกันหรือว่าจะเลือกเป็นอะไรก็ได้สี่อันในตัวนี้ ให้เป็น คุณสมบัติที่อุณหภูมิคงที่แล้วเราก็ vary ความดันหรือว่าหรือว่าให้ความดันคงที่ ไอ โซ แปลว่าคงที่ baric เป็นเป็นเป็นความดัน ตรง thermal ก็เป็นอุณหภูมิสมมุติว่าเราจะหา ที่ที่หนึ่งบาร์หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส เอนทาลปีเป็นเท่าไหร่ เราจะเราได้ทั้งสองอัน เราได้ทั้งสองอัน ก็จะให้เป็นเป็นความดันคงที่ก็ได้ แล้วเราก็ vary สมมติเราให้ความดันคงที่กัน แล้วเราก็เปลี่ยนอุณหภูมิ เรา test continue อ่าให้ pressure เป็นอันหนึ่งบาร์ อุณหภูมิที่เราอยากจะรู้คือที่หนึ่งร้อยเราก็เริ่มที่สักเก้าสิบแล้วกัน ไปจนถึงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งองศาเซลเซียสอ่า test อันนี้เป็นข้อมูลจาก เอ็น ไอ เอส ที เอ็น ไอ เอส ที คือว่าเป็นเป็นศูนย์วิจัยในในในอเมริกาที่ทำงานงานวิจัยทุกๆด้านก็เหมือนสวทชบ้านเรา แต่ว่าเป็นได้ได้รับทุนแล้วก็อะไรพวกนี้ทำงานวิจัยเยอะมากกว่าก็มันจะมีคุณสมบัติของของเหลวอะไรพวกนี้มีคุณสมบัติอะไรอยู่ในอยู่ในเว็บไซต์ เราก็ view view data in เอช ที เอ็ม แอล table ตรงนี้เราก็จะได้เป็นตารางอ่าเป็นตารางที่อุณหภูมิ ตอนนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ ความดัน ความหนาแน่น volume internal energy เอนทาลปี ตัวนี้ที่เราต้องการใช่ที่เราต้องการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ความดันหนึ่งบาร์ เพราะนั้น เอนทาลปีก็จะได้เป็น สองหกเจ็ดห้าจุดแปด ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นมาตรฐานโลกนะ เว็บไซต์ตัวนี้เขาก็เป็นค่าที่ตรงเป๊ะ เวลาเขาอ้างอิงเขาก็จะอ้างอิงจากจาก เอ็น ไอ เอส ที เราจะหาเราจะหา entropy ก็ได้ เป็นตาราง วันนี้เราก็เราก็หาได้แล้วเอาไปใช้ ก็ไม่ต้องเปิดตารางเลยอะไรแล้วก็เรียบร้อย อาจารย์ก็จะอัดไว้ ก็จะอยู่ใน e-learning ไอ้ตัวนี้